ยุโรป ทวีปอันเก่าแก่ ภายในดินแดนทวีปนี้เปี่ยมด้วยความน่าพิศวงของทั้งธรรมชาติและมนุษย์ พรมแดนทิศเหนือของยุโรปอยู่ติดกับที่ราบน้ำแข็งของขั้วโลกเหนือ ทางใต้กับตะวันตก ขนาบด้วยทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับมหาสมุทรแอตแลนติก ส่วนทางตะวันออกอยู่เคียงข้างกับเอเชีย โดยมีป่าดึกดำบรรพ์ของรัสเซียกั้นอยู่ อาณาเขตของยุโรปมีขนาดเพียงครึ่งหนึ่งของอเมริกาเหนือ แต่กลับมีประชากรอาศัยอยู่ถึง 730 ล้านคน แทบจะหาพื้นที่ที่ไม่มีร่องรอยของมนุษย์ไม่ได้เลย ทวีปยุโรปในปัจจุบัน เป็นผลของประวัติศาสตร์อันยาวนานและซับซ้อน หลายพันปีของการตั้งรกราก การบุกรุก วิวัฒนาการและการคิดค้น ทำให้มนุษย์ปรับรูปแบบโบราณของธรรมชาติให้เข้ากับชีวิตประจำวันของตนเองได้ เทียบกับช่วงเวลาของมนุษย์แล้ว การเปลี่ยนแปลงที่เห็นของยุโรปนับว่าเป็นเรื่องราวอันยิ่งใหญ่มโหฬาร แต่ยังมีเรื่องที่มหัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นอยู่อีก ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ 5,000 ล้านปีที่แล้ว เป็นเหตุการณ์อันแท้จริงที่ก่อรูปร่างของทวีปนี้ขึ้นมา เมื่อ 8,000 ปีก่อน ในตำแหน่งของตึกระฟ้าแห่งกรุงแฟรงก์เฟิร์ตเคยเป็นป่าดึกดำบรรพ์ที่เหยียดยาวตั้งแต่ลิสบอนจนถึงเลนินกราด ช่วงเวลากว่า 2 ล้านปีที่ผ่านมา ยุโรปมีภูมิอากาศหนาวเยือกสลับกับร้อนระอุ ในช่วงยุคน้ำแข็งกรุงอัมสเตอร์ดัมและลอนดอนเคยปกคลุมด้วยภูเขาน้ำแข็งมาก่อน และในบางช่วง ก็เคยมีหน้าตาเหมือนที่ราบเซเลนเกติแห่งแอฟริกา กว่า 50 ล้านปีที่แล้ว พื้นที่ของกรุงเวียนนาและปารีสเคยจมอยู่ใต้ทะเลเขตร้อนชื้นซึ่งอุดมสมบูรณ์ ส่วนเมื่อ 100 ล้านปีที่แล้วกรุงฟลอเรนซ์และออกซฟอร์ดก็เคยเป็นเหมือนจูราสสิกพาร์คมาก่อน ย้อนไปเมื่อ 200 ล้านปีก่อน ยุโรปเคยเทียบเท่าซาฮารา และ 300 ล้านปีก่อน ป่าแห่งแรกของโลกเคยปกคลุมไปทั่วทวีป กรุงเบอร์ลินเคยเป็นส่วนหนึ่งของป่าฝนเขตร้อนมาก่อน เอดินบะระเคยคล่อมอยู่บนภูเขาไฟเก่าแก่ซึ่งเขย่าโลกเมื่อประมาณ 500 ล้านปีมาแล้ว เหตุการณ์ใหญ่ๆทั้งหมดมีส่วนช่วยประกอบทวีปอันน่าพิศวงนี้ขึ้นมา ทวีปซึ่งปัจจุบันนี้มีชื่อว่ายุโรป ที่นอร์เวย์นี้ มีกุญแจไขสู่ความเป็นมาของยุโรปเช่นเดียวกัน ช่องแคบและภูเขาเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาโบราณ คาเลโดไนส์ซึ่งทอดตัวจากไอซ์แลนด์กับสกอตแลนด์ขึ้นไปผ่านนอร์เวย์เป็นภูเขาซึ่งปัจจุบันเป็นเส้นกั้นขอบทางตะวันตกของทวีป ส่วนทางตะวันออกเทือกเขาโบราณอีกเทือกหนึ่งยูราลส์กั้นระหว่างยุโรปกับเอเชีย ทั้งสองเทือกเขานี้เป็นหลักฐานของการก่อตัวครั้งแรกของยุโรป ซึ่งเป็นผลของขั้นตอนหนึ่งที่เริ่มขึ้นเมื่อ 500 ล้านปีมาแล้ว ขณะนั้นยุโรปยังเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอยู่ สแกนดิเนเวียอยู่ในทะเลใต้ อังกฤษและแถบประเทศทางใต้เคยอยู่ใกล้ทวีปแอนตาร์กติก ส่วนที่เหลือเกือบทั้งหมดอยู่ใกล้ๆกับขั้วโลกใต้ ชิ้นส่วนที่กระจัดกระจายกันนี้ค่อยๆเคลื่อนที่ แผ่นผิวโลกถูกดึงให้เคลื่อนไปโดยกระแสทิศของหินหลอมเหลวในเปลือกโลก ซึ่งอยู่ลึกลงไปใต้ดินประมาณ 80 กิโลเมตร ในหนึ่งปีแผ่นผิวโลกจะเคลื่อนตัวเพียงไม่กี่เซนติเมตร แต่พอสะสมรวมตัวกันเข้าหลายๆล้านปี ก็เป็นระยะทางที่ไกลมาก ยุโรปถูกนำมาประติดประต่อกันทีละชิ้น เหมือนเป็นชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ขนาดยักษ์ การปะทะกันในแต่ละครั้งทำให้เกิดพื้นที่ที่ยับย่นขนาดใหญ่ขึ้น หินถูกงอและพับตัวจนรอยต่อโป่งขึ้นมาเป็นเทือกเขายาวเหยียด รอยต่อนั้นคือสันหลังของยุโรป ซึ่งเคยมีขนาดใหญ่โตเทียบเท่ากับหิมาลัย การก่อเกิดภูเขาโบราณนี้เป็นเหตุการณ์แรกของการรวมตัวของทวีปยุโรป นับจากนั้นเป็นต้นมา ยุโรปก็เคลื่อนที่ข้ามโลกมาครึ่งซีก เมื่อ 300 ล้านปีที่แล้ว มันอยู่ตรงแนวเส้นศูนย์สูตรพอดี
เห็นไหมครับว่าตอนนี้พื้นทวีปนั้นได้เคลื่อนที่ลงมาบริเวณเส้นศูนย์สูตรแล้วทำให้ทวีปยุโรปนั้นมีอากาศร้อนและก็ฝนตกชุกด้วยครับ
จากลักษณะภูมิอากาศแบบนี้นะครับทำให้เกิดป่าแห่งแรกของโลกเกิดขึ้น เรียกว่าป่าฝนเขตร้อนครับ ป่าฝนเขตร้อนนี้นะครับกำลังเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด แต่แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ป่าชนิดนี้ต้องสูญสิ้นไปตลอดกาล
ยุโรปค่อยๆเคลื่อนตัวไปทางเหนือ และพบกับการชนกันของพื้นผิวโลกครั้งใหญ่อย่างต่อเนื่อง ผลที่ได้คือทวีปขนาดยักษ์นี้ แพงเจีย เมื่อ 230 ล้านปีมาแล้ว ยุโรปถูกล้อมรอบไปด้วยผืนแผ่นดินขนาดใหญ่ มันจึงอยู่ห่างจากทะเลมาก และฝนก็ไม่ตก ภายใต้ดวงอาทิตย์ที่แรงกล้านี้ ป่าฝนอันชุ่มชื้นอุดมก็สลายไป และทวีปก็ถูกกลืนด้วยผืนทราย
เห็นไหมครับ ว่าตอนนี้ทวีปยุโรปนั้นได้กลายเป็นทะเลทรายไปแล้ว แต่เหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตามมานั่นก็คือ ทวีปยุโรปนั้นกลับมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นอีกครั้ง ทราบไหมครับว่าเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยครับ ไปเลย
คำตอบก็คือการเคลื่อนตัวของทวีปนั่นเอง เมื่อมีการเข้าปะทะกันของผิวดิน บางครั้งแผ่นดินก็แตกออก เมื่อทวีปแพงเจียแตกออก น้ำทะเลก็ทะลักเข้าไปในรอยแยก ก่อให้เกิดชายฝั่งและมหาสมุทรใหม่ๆขึ้นมา ยุโรปในโฉมใหม่นี้อยู่ต่ำกว่าเส้นศูนย์สูตร และทะเลรอบๆก็อุ่น ตื้น และใส เหมาะอย่างยิ่งสำหรับปะการัง ฟอสซิลของปะการังทำให้เรารู้ว่าทะเลนี้กินอาณาเขตไปทั่วยุโรป และคงอยู่เช่นนั้นมานานถึง 70 ล้านปี ในน้ำอุ่นนี้ รากฐานของยุโรปได้ถูกก่อเพิ่มขึ้น ปะการัง เปลือกหอย และโคลนที่เต็มไปด้วยปูน ค่อยๆเรียงตัวที่ก้นทะเล ครั้งใหญ่ถัดมาที่เกิดกับยุโรป เกิดขึ้นเมื่อ 100 ล้านปีมาแล้ว น้ำท่วมครั้งต่างๆ เกิดขึ้นจากการยกตัวของพื้นทะเล และภูมิอากาศที่อุ่นขึ้น ซึ่งทำให้น้ำแข็งละลาย เป็นกระบวนการที่ส่งให้พื้นที่ส่วนมากของทวีปหายไป 60 ล้านปีที่แล้ว เทือกเขาแอลป์ยังไม่เกิดขึ้น และชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียนก็ไม่เหมือนกับปัจจุบัน ยังต้องมีการผลักดันอีกครั้งเพื่อสร้างทวีปนี้ และแรงผลักครั้งนี้มาจากเพื่อนบ้านทางทิศใต้ แอฟริกา แผ่นทวีปแอฟริกาค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นเหนือมานานหลายล้านปี และเมื่อมาเบียดเข้ากับแผ่นทวีปยุโรป ก็เกิดรอยหยักขนาดยักษ์ขึ้น ซึ่งกลายเป็นแนวเทือกเขาอันใหญ่โตมโหฬาร ภูเขาทางใต้ของยุโรป พารินิส คาเพเทียน และแอลป์ ทั้งหมดเกิดขึ้นจากการชนกันครั้งนั้น ชิ้นส่วนที่เคยเป็นพื้นมหาสมุทรดึกดำบรรพ์ถูกดันจนโป่งขึ้นไปในท้องฟ้าสูงหลายพันเมตร เทือกเขาแอลป์ยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่แอฟริกายังคงเคลื่อนขึ้นเหนือต่อไป
พื้นทวีปของทวีปแอฟริกาได้เคลื่อนตัวและมีการชนกันทำให้เกิดเขื่อนขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งเขื่อนนี้จะกั้นระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทำให้น้ำในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั้นไหลเชี่ยวกรากลงสู่ที่ลุ่ม ผ่านหุบเขาในฝรั่งเศสทำให้หุบเขาในฝรั่งเศสนี้มีลักษณะคล้ายกับแกรนด์แคนยอน และต่อมาความร้อนแห้งแล้งในที่ลุ่มนี้จะทำให้ พื้นที่น้ำตกนั้นแห้งเหือดไปจนหมดสิ้นครับ
เขื่อนธรรมชาติที่กั้นระหว่างตำแหน่งของโมร็อกโกในปัจจุบันกับ Rock of Gibraltar เคยกักน้ำของแอตแลนติกไว้นานหลายหมื่นปี ที่ลุ่มเมดิเตอร์เรเนียนอยู่ในสภาพทุ่งเกลือทรายและดินที่แตกระแหงไร้ชีวิตเป็นเวลานาน แต่เมื่อแอฟริกาเคลื่อนตัวผลักและดึงพรมแดนทิศใต้ของยุโรปแรงกดของผิวโลกก็มากเกินต้านทาน กระแสน้ำที่สูงขึ้นทำให้เขื่อนอ่อนตัวลง และมหาสมุทรแอตแลนติกก็บุกไหลทะลักเข้าไปในกลุ่มหน้าผา ก่อให้เกิดเป็นน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง ในช่วงที่กระแสน้ำสูงสุด น้ำตกขนาดมหึมาขนาดใหญ่กว่าไนแองการา 1,000 เท่าตัวได้เทน้ำเข้าสู่แอ่ง ในแต่ละวัน มีน้ำไหลผ่านยิบรอลตาร์มากกว่า100 ลูกบาศก์กิโลเมตร แม้ว่ากระแสน้ำจะแรงขนาดนั้น ก็ต้องใช้เวลามากกว่า1 ศตวรรษ ในการเติมเมดิเตอร์เรเนียนให้เต็ม แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจกว่านั้นก็คือ วัฏจักรแห้งแล้วเติมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่หลายครั้ง แต่ด้วยวงจรของน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเมื่อ 500,000 ปีที่แล้ว พรมแดนทิศใต้ของยุโรปจึงเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา มันคือปรากฏการณ์สุดท้ายในการก่อกำเนิดของทวีป
เอาละครับ ตอนนี้ทวีปยุโรปกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกหนึ่งครั้งแล้วครับ
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของทวีปยุโรปเลยทีเดียว เพราะว่าทวีปยุโรปกำลังก้าวสู่ยุคน้ำแข็งครับ ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้น เราตามไปดูกันเลยครับ
2 ล้านปีที่แล้ว ภูมิอากาศของยุโรปได้แปรปรวนอย่างร้ายกาจ อุณหภูมิลดฮวบลง ทั้งทวีปได้ถูกกลืนกินด้วยภูเขาน้ำแข็ง และจมดิ่งสู่ยุคที่ยากเข็ญที่สุดในประวัติศาสตร์ของมัน ยุคน้ำแข็งอันยาวนานได้มาถึงแล้ว ยุโรปยังคงเหลือร่องรอยของสิ่งที่มีอิทธิพลสำคัญและมีอำนาจมากที่สุด พลังซึ่งสร้างภูมิประเทศส่วนใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันในทุกวันนี้ นั่นคือธารน้ำแข็ง ยุโรปอาจจะมีสภาพเช่นนี้เมื่อหลายหมื่นปีที่แล้วธารน้ำแข็งอาจจะดูเหมือนจับตัวแข็งและเคลื่อนที่ไม่ได้ แต่ความจริงแล้วตรงกันข้าม โดยเฉพาะส่วนที่อยู่บนทางลาดของภูเขา ในช่วงเวลาที่ผ่านไป พวกมันก็มีชีวิตขึ้นมา ธารน้ำแข็งเลื่อนและถลายลงไปด้วยความเร็วที่น่าประหลาดใจ คือเร็วได้ถึง 20 เมตรต่อสัปดาห์เหมือนกับแม่น้ำที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง น้ำหนักมหาศาลของธารน้ำแข็งทำให้น้ำแข็งจำนวนมากไหลไปบนผืนหน้าของน้ำ ขณะที่มันไหลไป มันก็กวาดเอาเศษกรวดและก้อนหินขนาดใหญ่ขึ้นจากพื้นและลากไปด้วยกัน ธารน้ำแข็งพัดพื้นหินข้างใต้ให้เรียบราวกับเป็นกระดาษทรายแผ่นยักษ์ ผลกระทบที่ธารน้ำแข็งกระทำต่อภูมิประเทศนี้เห็นได้อย่างเด่นชัด จากหุบเขากว้างรูปตัวยูในสกอตแลนด์ ไปจนถึงอ่าวฟยอร์ดในนอร์เวย์ และจากเทือกเขาพีคอสเดยูโรปาในสเปน จนถึงช่องแคบของเทือกเขาแอลป์ ภูมิประเทศแนวชายฝั่งที่น่าประทับใจมากที่สุดแห่งหนึ่ง อยู่ในตอนเหนือของนอร์เวย์ ที่นี่ หุบเขาลึกถูกธารน้ำแข็งเซาะออกไป และจมอยู่ใต้ทะเลที่ท่วมสูงขึ้น ทำให้เกิดเป็นเครือข่ายอ่าวฟยอร์ด ทางน้ำนี้ลึกเท่ากับความสูงของภูเขา โชคดีที่กระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมได้พัดพาอาหารและความอบอุ่นเข้ามา มันจึงอุดมไปด้วยชีวิตและปลอดน้ำแข็งตลอดทั้งปี หลังจากยุคธารน้ำแข็งระยะสุดท้าย แนวชายฝั่งเกิดใหม่ซึ่งมีอาหารอุดมสมบูรณ์นั้นเป็นเส้นทางเดินสำคัญต่อผู้มาเยือนรายใหม่ ซึ่งเดินทางขึ้นมาจากชายฝั่งแอตแลนติกเช่นเดียวกัน ที่นี่ประมาณ 10,000 ปีที่แล้ว มนุษย์ยุคหินเริ่มออกเดินทางมาตามชายฝั่งยุโรป นี่เป็นวิถีชีวิตแบบใหม่อย่างสิ้นเชิง ทั้งอาหารที่ขึ้นอยู่กับสัตว์น้ำเปลือกแข็งซึ่งอุดมไปด้วยโปรตีนอย่างหอยแครง หอยลิมเพด หอยฝาเดียวและหอยโข่ง นี่ถือเป็นโลกใบใหม่ซึ่งแตกต่างจากอดีตที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิง
ในปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงของทวีปยุโรปยังคงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
ไม่ว่าจะเป็นสภาพเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมของชาวยุโรป ก็ได้เปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ส่วนในปัจจุบันนี้จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนั้น ไปดู
ยุโรป ศตวรรษที่ 21 ประชากร 730 ล้านคน พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ไม่หยุดนิ่ง มนุษย์และธรรมชาติต้องหาวิธีใหม่เพื่อดำรงอยู่ร่วมกัน ในเมืองต่างๆของยุโรปผู้คนและสัตว์แออัดอยู่ด้วยกัน มีความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ยุโรปเป็นอย่างในปัจจุบันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เวลาผ่านไปนับ 400 รุ่น กว่าจะพายุโรปผ่านช่วงเวลาแห่งการทำนาแบบยุคหิน ไปถึงการเกษตรเชิงอุตสาหกรรม แต่ก็ใช้เวลาเพียง100 รุ่นในการสร้างเครือข่ายถนนที่หนาแน่นที่สุดในโลกขึ้นมาได้ และใช้เวลาเพียงแค่10 รุ่นเท่านั้นที่ผู้คนทำลายป่าได้มากกว่าบรรพบุรุษทั้งหมดของพวกเขาเคยทำลายมา แต่สิ่งเหล่านี้ก็เทียบอะไรไม่ได้กับการเปลี่ยนแปลงที่พาเรามาสู่ศตวรรษที่ 21 เทคโนโลยีใหม่ ผู้บุกรุกรายใหม่ๆ ความพยายามครั้งใหม่ในการนำชีวิตธรรมชาติที่สูญหายไปกลับคืนมา และป่าไม้แห่งใหม่ที่ช่วยให้สัตว์พื้นเมืองย้อนกลับมา ตั้งแต่ถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อหลายพันล้านปีก่อน ยุโรปอยู่ในสภาวะของการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา พื้นที่ชายขอบคือเครื่องย้ำเตือนให้นึกถึงอิทธิพลที่เป็นรากฐานสำคัญซึ่งยังปรากฏให้เห็นในทุกวันนี้ และจะก่อร่างอนาคตให้แก่ทวีปอันโดดเด่นแห่งนี้ในที่สุด ในอีก 250 ล้านปีจากนี้ พื้นที่ยุโรปและพื้นที่แอฟริกาจะมาอยู่ติดกัน ก่อให้เกิดเป็นทวีปใหญ่ทวีปใหม่ขึ้นมา แต่ในตอนนี้ นี่คือทวีปแห่งธรรมชาติอันมีค่า อุดมสมบูรณ์แต่ก็มีวันจะหมดสิ้นลง มีการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ ขุมทรัพย์ของยุโรป เมืองใหญ่อันคับคั่ง แหล่งเพาะปลูกที่สวยงาม และดินแดนแห่งธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ทุกสิ่งนี้คุ้มค่าที่จะรักษาเอาไว้ คุ้มค่าที่จะแบ่งปัน และรวมตัวกันให้เกิดเป็นทวีปที่แสนวิเศษแห่งนี้ขึ้น
สวัสดีครับ ทางนี้ สวัสดีครับ อะไรนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวเป็นไงบ้างครับสำหรับวิดีทัศน์ของเราจบลงแล้วนะครับสำหรับวิดีทัศน์เกี่ยวกับทวีปยุโรปนะครับ
และที่ดูไปนี้นะครับเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของทวีปยุโรปนะครับส่วนความรู้นะครับของทวีปยุโรปนั้นยังมีอีกมากมายเลยทีเดียว
ใช่แล้วครับส่วนหน้าที่ต่อไปนะครับจะเป็นหน้าที่ของพิธีกรในห้องส่งนะครับเดี๋ยวเราจะส่งไปให้พิธีกรในห้องส่งเลยครับ สำหรับคุณปุณวัฒน์คุณธงชัยแล้วก็คุณดนุพงศ์นะครับ สวัสดีครับทั้งสามท่านเลยสวัสดีคัรับเป็นยังไงบ้างครับสบายดีกันหรือเปล่าครับ
สวัสดีคร บ
อ๋อสบายดี
อ๋อสบายดีนะครับ เตรียมตัวมานานไหมครับเนี่ยก่อนจะ พร้อมที่จะมาอัดในห้องส่งในวันนี้
สำหรับพวกผมนี่เตรียมตัวนานมากนะครับกว่าจะ
ครับ
อย่างนี้แต่สำหรับชุดอะไรเงี้ย เราแบบ ไม่ค่อยได้เตรียมอะไรกันมาเท่าไหร่นะครับ
ใช่ใช่ครับ โอเคเอาเป็นว่าเราไม่พูดมากกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมอบหน้าที่ให้กับคุณปุณวัฒน์คุณธงชัยแล้วก็คุณดนุพลนะครับให้ทำหน้าที่ต่อจากพวกเราเลย
ใช่แล้วครับสำหรับพวกเราสองคนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดี
สวัสดีครับ